สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage ครับ รีบลงนะครับ จะเลยเวลาแล้วครับ ตื่นซะเที่ยงเลยครับ โอ้ย ไม่รู้เพลียอะไรกันนักกันหนา ตื่นมาก็ต้องกินครับ มาเล็งกบแดงกัน อันนี้ต้องกดโล่ไปก่อน โอ้ย จุก <laughs> นิสัยเสียนิดๆนะเนี่ย คือกินเสร็จควรจะพักให้ย่อยไง นี่ก็ กินเสร็จก็เล่นเลย ช้อนเพิ่งหลุดออกจากปากไปตะเกียะ เปิดคลิปแล้ว ไม่สมควรนะครับ ไป น่าจะชนะนะ ติดโล่แล้วนี่ โอเค บอสจะไม่ตายด้วย บอสก็เหนื่อย เลือดแจ้งเหมือนกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลบอสเลยครับ บอส อ่ะ เล็งกันครั้งแรก ได้เหรียญไหม ไม่ได้เหรียญด้วย ได้เค้กทาน ตาไม่ค่อยดีเลยครับ รู้สึกตาผ้าๆเมื่อวานละมั้งไอ้ที่ไปปัดกวาดทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นมันเยอะ ฟุ้งเต็มเลย อันนี้พอเล็งไปสักพักครับ จะรู้สึกแสบตาครับ ก็พอแสบตาเราก็จะกระพริบตา พอกระพริบตาก็ โฟกัสภาพไม่ทันแล้ว <laughs> กบดิ้นหนีไปต้องมาเล็งกันใหม่ เห็นไหมครับ ธรรมดาใจคิดคือกะจะ เล็งสัก3รอบครับ หมุนตึ๊บตึ๊บตึ๊บ3รอบ แล้วหลังจากนั้นก็ได้จังหวะสัก รอบ4รอบ5ก็กดเลย แต่นี่เล็งไป 7-8 รอบยังไม่ได้ที่เลย โอเค ต่อกันอีกหน่อย แม่เพิ่งเริ่มนี่หว่า จะมาอีกหน่อยอะไร สนุกกันไหม คลิปเปิด 900 รูบี้ จัดเต็มไม่ดูได้แค่นี้แล้วครับ แล้วก็ได้ ไอ้สกายไรเดอร์เนี่ย ไอออนมูนเนี่ย มาช่วย ก็เห็นโลโก้ก็เอาไปใช้ได้ครับสำหรับในการผ่านด่าน พี่ก็ถึงว่า เอ๊ะ ทำไมใช้ตัวเทพ แต่ก่อนไม่ค่อยสำคัญไง เล่นอะไรก็ผ่าน ใช้ตัวอะไรเล่นก็ผ่าน ตอนนี้ไม่ได้แล้วสิ ถ้าไม่ใช้ตัวไอออนมูนเนี่ย โอกาสที่จะผ่านด่าน 250 249 นี่ยากมากนะ คือส่วนใหญ่ไม่ต้องยัดป้อมครับ ถ้าไม่ยัดป้อมมันก็ โอ้ ข่าววันเดียวเลย ถ้าไม่ยัดป้อมมันจะกระตุก แบบกระตุกแบบ เล่น252พี่ก็จ่ายรูบี้ไปด้วยนะ เกือบ20รูบี้เนี่ย คือแบบบางทีก็เล่นหลายๆแผนไง เล่นแบบรอบแรก ยอมให้ตีฐานแตกก่อน แล้วก็จ่ายรูบี้เพื่อขึ้นมาสู้ใหม่ แต่ไอเทมยังอยู่ครบประมาณนั้นนะ คือไม่รีบใช้ไอเทมยอมโดนตีแตกไปก่อนเลย อันนั้นก็พอได้อยู่แต่พูดตรงๆแล้วสู้โดยตรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวว่างๆเข้าไปดูให้แล้วกัน วันนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวเร่งๆทำคลิปหน่อย แต่สุ่มกบแดงนี่ยังเหลือให้ครบทุกด่านเลยนะเนี่ย <laughs> มันจะพอที่ไหนเล่นหมดทุกด่านนี่เป็นชั่วโมงแน่ เท่าที่ได้แล้วกันนะ เนี่ยตีป้อมเขาไม่ได้เลย รู้สึก damage มันสะสมนะ สมมติป้อมนี้พลัง100ถึงจะตีแตก ถ้าฝ่ายตรงข้ามตีไปแตกไปแล้วด้วยพลัง100ถ้าเราจะตีคืนเราต้องตีกลับด้วย ลบพลังฝ่ายตรงข้าม100ออก มันก็จะกลายเป็นป้อมเป็นกลาง แล้วเราก็ต้องตีไปอีก100เพื่อจะยึดเป็นป้อมเรา น่าจะประมาณนี้นะ เพราะเวลาตีเข้าน่ะแป๊บเดียวแตก แต่เวลาจะตีเอาคืนเนี่ย ยาว โอเค เหรียญมาครับ ด่านนี้ไม่ต้องลงแล้วมั้ง รู้สึกเปลืองๆอะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ลงแต่ชั้น5ชั้น6แหละ แต่3ขนนกนี่ก็ไม่ไหวนะ โอเค ไปรับขนนกฟรีกันดีกว่า คือถ้าไม่กระตุกมากพี่ก็จะทำให้ดูนะ จากกบเขียวนะครับวันนี้ อย่าลืมนะครับวันที่จริงก็ไม่ต้องรอก็ได้มั้ง แต่รอได้ก็ดี วันพฤหัส ผ่านด่านจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น2เท่า ส่วนวันศุกร์รวมร่างก็จะได้ ประสบการณ์ในการรวมร่างเพิ่มขึ้น2เท่าเหมือนกัน ก็ถ้าจะมีรวมร่างอะไรรอวันศุกร์ก็ได้ครับ หรือถ้ามันคิวแน่นมากๆก็ไม่ต้องรอก็ได้ เอาละต่อ ยังไงดีนะ ต่อไปอะไรเอ่ย อะไรดี ไล่ไปเลยแล้วกัน เหลือครบครับไม่ต้องห่วง เอ๊ะแต่จะลงหมดไหมเนี่ย เอาให้ โอ้เหลือ20กดนกหรือเปล่า น่าจะพอนะ อ่ะ เล่นทำเวลาหน่อยครับ โอเค หายจุกแล้ว ไม่ดิ แต่ก็ตื้อน้อยลงแล้วครับ ไม่มีอะไรพยายามจะดันออกมาจากคอหอยแล้ว แต่ฝุ่นเข้าตานี่เป็นปัญหาจริงครับ เล็งนานไม่ได้ ที่สำคัญพี่ย้ายที่วางคอมไง ทำให้แสงไฟไม่พอครับ ธรรมดาจะถ้าเปิดไฟใกล้ๆเนี่ย อ่ะ จุดตรงนี้ก่อน ว่า ธรรมดาเปิดไฟใกล้ๆ เปิดไฟในห้องเนี่ย พี่อยู่ไม่ได้มันร้อน เหงื่อออกตัวชุ่มก็เลยต้องปิดไฟอยู่ เราจะเปิดไฟหน้าห้องแทนครับ แต่ให้ไฟหน้าห้อง สาดลงมาตรงโต๊ะคอม ก็จะเห็นคีย์บอร์ดเห็นจออะไรชัดเจน เห็นรอบๆข้างโต๊ะชัดเจน ก็พอย้ายนี่ก็ มันไปอีกมุมครับที่ไม่เห็น ไม่ได้รับแสงจาก หน้าห้องเลย นอกจากจะมองคีย์บอร์ดไม่เห็นแล้วก็ มันเป็นผลเสียด้วยไง คือเราจะรับแสงจาก ตรงหน้าจออย่างเดียวเลย พอเข้าใจป่าวว่า พอเรารับแสงแต่ตรงหน้าจอเดียวก็คือ พอเราไปมองด้านข้างที่มืดสนิทอะ สายตาจะปรับไม่ทันครับ พอมองที่มืดมามองจอจอสว่าง มองข้างๆมืด เนี่ยทำให้แบบสายตามันล้าง่าย ฉะนั้นก็ ทำคราวที่แล้วพี่ยังมีแสงสลัวๆก็ยังดีไง ให้มันแบบ แสงในจอกับแสงรอบข้างมันใกล้เคียงกัน จะได้ไม่รู้สึกล้ามาก นี่ก็เซ็งมาก ไม่ค่อยแน่ใจไงว่าเอ้ยมาเจ็บป่วยตอนนี้วะ บวกกับฝุ่นไปได้ไงครับ เล็งไม่ถูกเลยรอบนี้ คือเล็งนานไม่ได้ไง เล็งนานแล้วตามันแสบๆนิดๆ ก็เลยกดไปเว้ย พูดถึงอะไรดีเอ่ย เกมใหม่ คล้ายๆ LINE Rangers ก็มีนี่ จะเป็นของกาเกาป่ะ กาเกาหรือคาคาโอะดี ถ้าเรียกคาคาโอะจะเป็นแบบญี่ปุ่น ถ้าเรียกคาคานี่อาจจะเป็นเกาหลี อะไรปาลูก้าปาลูอะไรเนี่ยนั่นแหละ ชิปปาลูก้า <laughs> จำไม่ได้ คล้ายๆ LINE Rangers เหมือนกันครับ ก็กดปล่อย Ranger มาแต่น่าจะซับซ้อนกว่า อาจจะลองเล่นสักนิดครับ แต่คงไม่จริงจังหรอก แม่ พอรู้สึกว่าตาล้าครับพี่ก็เลย เล็งตรงๆไม่ได้ครับ ก็เลยพยายามเฉียงๆไปอีกนิดนึง ก็กลายเป็นเลย ที่จริงมันต้องเล็งดักล่วงหน้าไง แต่ดักล่วงหน้ามองตาไม่ทัน เกมใหม่เด็กเซิร์ชก็รีวิวแล้วนี่ ไปดู channel ก็ได้ พี่ก็อาจจะรีวิวใน channel เก่าพี่แล้วกัน LINE Rangers ก็ LINE Rangers ล้วนๆครับ มีเงินในธนาคารแล้วเนี่ย ตอนนี้จะเล่นเกมอะไรก็พอจะได้ละ แค่มีนะ ไม่ได้บอกว่าเยอะนะ มันแบบ น้องคนไหนที่แบบ ยังไม่สามารถควบคุมการ ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้อะ อย่าเพิ่งรีบมีพวกบัตร ATM อะไรพวกนี้นะ คือ <laughs> วูบเดียวอะแม่ไม่กี่คลิกอะหมดเงินเป็นพันนะน้อง โอ้สุดยอดเลย มันง่ายแค่ คลิกเองเงินหมดไปได้ <laughs> โอเคครับเล็งกัน นี่ไม่ใช่นะ นี่กระเด้งนะ เหมือนเด้งย้อนเนี่ยอันเนี้ย แม่ตาไหนตั้งใจเจอล็อกก็แย่นะ หรือว่ามันล็อกทุกตาเลยวะ จะล็อกทุกตาจะเล่นไปทำไม เล่นเอาค่าประสบการณ์ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนี่ นี่เอาตัวที่จะรีวิวมาเก็บเลเวลอยู่เนี่ย หลายๆตัวเลย เอาแม่ก่อนแล้วกัน แม่ก็รู้เด็กไซก็รีวิวไปยัง แต่ตัวอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วอะ แต่ไม่ห่วงครับพี่รีวิวสไตล์ ดุดัน คือเอาให้ละเอียดอะ จนกว่าจะซึ้งอะ ใครดูจบก็ยินดีด้วยครับ เก่งมาก พี่ไปย้อนดูคลิปเก่าๆตัวเองก็ พอใช้ได้นะ พูดเก่งอยู่เหมือนกัน ลุย เลยทั้งหมดเลยเหรอ อะไรกัน ทำไมต้องเลยทั้งหมดเลย <laughs> พี่ดักไปข้างหน้าอีกแล้วนะ กลัวมันเลยไงพี่ก็ดักล่วงหน้าไปอีก ก็ยังเลยอีก อะไรกัน อะไรกัน ไปเรื่องบัตร ATM แล้วกัน คือมันผูกบัญชีอะไรพวกนี้ไงมันก็ ง่ายแค่แบบไม่กี่คลิกอะ เราสามารถใช้จ่ายได้แล้ว ใครที่แบบ ถ้าน้องๆคงทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ก็ต้องเป็นแบบ ขึ้นมหาลัยหรือวัยทำงานเนี่ย ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันครับ บางคนเขาก็มีความจำเป็นจริงๆ แต่บางคนก็อยากได้จนทนไม่ไหว อันนี้ก็ ใจเย็น แต่พวก ผ่อน 0% ก็โอเคนะครับน้อง ถ้าจะซื้ออะไรอะ ประมาณว่า ถ้าจะ ต้องจ่าย เงินสดไปเลยอะ เราเก็บเงินสดไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ เอาเงินสดไปลงทุนทำอย่างอื่นครับ เพื่อเพิ่มรายได้ แล้วค่อยทยอยผ่อน ว้าว ช้ำใจว่ะ <laughs> เฉียวไปเฉียวมา ตลก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าเปิดกบแดงกันนะ วันนี้วันที่ 23 เสาร์หน้าอีก 7 วันก็ 30 ครับ น่าจะเป็น 10+2 ครั้งสุดท้ายที่จะเปิดไว้ เลเวลเต็มไป1เนี่ย เดี๋ยวรีวิวแล้วกัน อันนี้เด็กไซก็ทำไปแล้วล่ะ skill เดียวกับไอ้ตัว 6 ดาวนั่นเลยนี่ ตัวแจกฟรี ที่เรายังไม่ได้ อันนี้ก็เต็มแล้ว เนี่ย เดี๋ยวถ้าดาเลนี่ขึ้น 7 ดาวก็ จะขาดกบแดงอีก 7 ดาวอีกตัวเดียวครับ เพื่อจะดันไอ้ นกกระจิบนี้ขึ้นไป ไปจัดทีมกัน เมื่อวานจับได้นี่นะ ได้เก็บเลเวลแล้ว ช้านิดหน่อยนะ มาดูกัน มีอะไรสงสัยอะไรสอบถามได้ ตอบช้าจะว่ากันนะ บางทีพี่จะเลือกจังหวะไง จังหวะไหนจะตอบก็คือจะนั่งไล่ตอบเลย 10-20 นาทีก็เสร็จในรวดเดียว แต่ไม่สามารถ คือไม่ชอบที่จะมาทยอยตอบทีละคำถาม นอกจากคำถามไหนเร่งด่วนคำถามไหนต้องตอบจริงๆก็จะ ตอบเลยได้อยู่อย่างนั้นนะ แต่ถ้านอกจากนี้แนะนำให้ รอครับ อาจจะข้ามคืน อ่านทุกคำ ก็คอมเมนต์อยู่แล้วว่า มันเด้งขึ้นมาให้อ่านไงครับ ก็อ่านอยู่แล้วล่ะ เมื่อคืนก็อาจจะตอบอยู่ครับ แต่ ระบบ ของพี่มันเน่า ระบบของ YouTube มันเน่าครับ พี่กดเข้าไปดูในคอมเมนต์ไม่ได้ พี่ก็ช็อกเลย อะไรวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เราไปปรับแก้อะไรผิดหรือเปล่า คิดในใจอย่างนั้น ก็ลองเข้าไปดูก็ปรับไปปรับมาก็ไม่เจออะไร แก้ไม่ได้ก็เลยรอไปก่อนแล้วกัน อันนี้เช้านี้ก็ไม่รู้แก้ไปหรือยัง เที่ยงสิ ตอนเนี้ยก็ไม่รู้แก้ไปหรือยังไม่ได้เข้าเลย แต่คอมเมนต์รู้สึกจะเข้ามา เยอะเป็นปกตินะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ เย็นๆเลยนะ จะรวบรวมรายชื่อแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็จะทำคลิปให้มาแอด ID LINE อีกที เนี่ยใครเห็นรายชื่อเพื่อนก็จะแอดเลยก็ได้ ถ้ายังอยากได้เพื่อนเพิ่มอยู่นะ แอดกันเองอะ อยากให้เพื่อนเพิ่มก็ เพื่อนอาจจะยังไม่เก่งก็ไม่เป็นไรมั้ง ก็เห็นหลายๆคนก็เลเวลขึ้นตามๆกันมานะน้อง คือพี่ก็สังเกตอยู่ไง แต่ก่อนพี่เล่นก็ ถ้าเล่นหนักๆก็แบบ เจอจะเลเวล 99 รอบแรกอะ ยังไม่ ขึ้น master เลยอะ แต่ตอนนี้ไม่เจอแล้วเลื่อนไปก็ แต่ละคนขึ้น master กันเป็นแถวเลย ก็โอเค แสดงว่าทุกคนพัฒนาขึ้น <laughs> เหมือนจะล็อก ก็เล็งถุงเท้านะครับ ขาวๆเนี่ย สีขาวๆ เล็งง่ายกว่าครับ มันเด่นไง คือบริเวณนั้นส่วนอื่นมันจะไม่มีสีขาวประมาณนี้เลย ทำให้เราจับโฟกัสได้ ว่าวันนี้ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยเหรอ วันกบแดงกลายเป็นวันล็อกนี่รู้สึกจะแย่กันไหมนะ อย่างน้อยให้เฉียวเธออื่นหน่อยก็ดีนะ เซ็งแนวหน้าเนี่ยวิ่งไปต่อยมือเปล่ากันเป็นแถวเนี่ย เขาต้องการอะไรจากสังคม ติดโล่แล้ว โอ้โห อุตส่าห์เงียบนานๆแล้วนะ ทำสมาธิอยู่ ว้าโอเค ครึ่งชั่วโมงเสร็จเว้ย พยายามย่อครับ ไม่ให้น้องแบบ เปิดเทอมกันแล้วนี่ ผมไม่ค่อยมีเวลาอะไรมากมายครับ ฉะนั้นก็เลยจะประหยัดเวลาให้มากที่สุดครับ อาจจะมีเวลา สบายๆ แค่สักชั่วโมง2ชั่วโมง ก็ จะได้ดูได้หลายๆคลิป ตอนนี้คิดจะทำโปรเจกต์ใหม่เยอะเหมือนกันนะ เล็งเกมให้มันลดราคาอยู่ เขาว่าช่วงกลางกรกฎาคม Steam จะลดราคา เนี่ยพอมีตังค์ยังไง อยากช็อปซะละ นิสัยเสียจริง แต่ Minecraft มันไม่อยู่ใน Steam มันก็ขายราคาเดียวตลอดครับ แต่หักบัตรเครดิตได้ก็น่าจะสบายละ กำลังเล็งเวลาจะว่างไปเล่นอยู่ ตัวเดียวเองก็ไม่ได้อะ โอ้โห เซ็ง หมดแล้วมั้ง โอเคครับ 3 รอบสุดท้าย ที่เหลือเดี๋ยวไปคลิก6ดาวกันแล้วกันนะ หมดแรงเลย ทีแรกจะทำ กิจกรรมให้กดไลค์ ก็คือ พี่แค่อยากเปิดนั่นแหละ อยากเปิดกระชากเอากบแดงอะ ก็เลยกะให้กดไลค์กันครบ100ไลค์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดแล้วก็ไม่ทำดีกว่า รอไปอาทิตย์หน้าก็ได้รอให้รูบี้มันครบก่อนครับ คือถ้าจะเปิดพรุ่งนี้อ่ะพี่ก็ต้องเติมไง คือก็ไม่อยากเติมแล้วอ่ะ เยอะแล้ว ก็พอก่อน แต่อาทิตย์หน้าเงินไอ้รูบี้มันมีพออยู่แล้ว อาทิตย์นี้มันขึ้นไม่ทัน ก็เสาร์หน้าแหละคงได้เปิดกัน ก็ทนรอกันหน่อยนะครับ เปิดทิ้งท้ายเอา วันกบแดงในอาทิตย์หน้านะ เสาร์หน้าดิเสาร์หน้า อ่ะแช่ก่อนดิ คือถ้าป้อมเมืองกลางเนี่ยเราตีคืนง่ายไงเพราะเขายังยึดไม่ได้ ตีปุ๊บเดียวได้ละ ติดโล่ได้พี่ก็สบายใจแล้ว ตายตาหลับแล้ว อย่างน้อยก็14วิอ่ะดันมันไว้ตรงนั้นได้ แต่เลือดป้อมก็เยอะนะ คอยสังเกตดูพวกตัวข้างหน้าด้วยนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่ได้รับบัฟจาก ไอออนมูน น่าจะไปไม่ถึง โอ้ เจอแบบนี้เสียความมั่นใจเลย แสดง ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ น่าจะ ทีมเก่งขึ้นเยอะเลยล่ะ ใครยังไม่มีตัว8ดาวอะไรเงี้ยแล้วได้เปิดได้กบ8ดาวเนี่ยเก็บไว้นะ สักวันน้องก็ต้องมีอ่ะ แต่ส่วนใหญ่น้องก็ไม่เล่นไปถึงตรงนั้นนี่นะ น้องเล่นไปสักพักก็เลิกแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวไปคลิกด่านล่างๆแล้วกัน ด่าน 5 ชั้น 5 โอ้ ขึ้นพอดีเว้ย อันนี้ก็เล็งไปก่อน อ้าว พรุ่งนี้คลิกๆแล้วกันนะ ยาวๆเลย เล็งแล้วจี๊ดว่ะ ไม่ได้แล้วมันแบบผิดหวังไง ไปเล็งฮิตแมนดีกว่า ฮิตแมนล็อกตัง น่าจะสนุกดี วนไปทั่วแล้วก็ทีนี้ อยากได้อะไรไงยังไม่ได้ภาพปกเลยครับ ไม่ได้สักตัวเลยมั้งเนี่ย ผักล้วนๆ อันนี้รีบพัดกลับครับ อย่าไปตีป้อมแข่งครับ เสียเราสู้ไม่ได้ เนี่ยแต่เราได้บัฟโจมตีก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าแบบปะทะกันอะ เพราะถ้าได้บัฟโจมตีมาเราก็จะตีป้อมได้เร็วขึ้นครับ จบเลย คลิกเลยไหม โอ้ เยี่ยมได้ปกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคลิกล้วนๆเลย เซฟปั๊บ โอเค ตาสุดท้าย 1 นาที ทัน อีกสักพักก็จะลง Battle Mode เลยครับ คลิปนี้เอาสักกี่โมงได้นะ น่าจะบ่าย 3นั่นแหละ หายลุย ติดโล่ส่งเพื่อน มันตีป้อมแตกครับ มันตีป้อมแข่งกับเราอยู่ เราได้ติดปั๊บด้วยครับ ตีจังเลยไอ้ตัวนี้ มันโจมตีเลยครับ โจมตีเร็ววิ่งเร็ว มันก็วิ่งมาถ้ามัน ติด skill ตั้งแต่ทีแรกก็ติดปั๊บเลย เยี่ยม จบแล้ว คลิกคลิกปิดท้ายกันครับ ดูกับเร็วๆ ได้สับปะรดเลย เร็วไป โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามการรับชม